สวัสดีครับผมนายภูริรักษ์เกตวันนี้จะทำเมนู ผัดผักกาด วัตถุดิบมี ผักกาดขาว กระเทียมหมูบด น้ำมัน รสดีเกลือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหั่นผักนะครับ หั่นก้นออกนะครับ แล้วก็หั่นครับ ขั้นตอนต่อไปครับตบกระเทียมครับ ใส่ น้ำมันครับ แค่นี้พอครับ เราให้เดือดครับค่อยใส่เนื้อครับ คนให้ทั่วครับเดี๋ยวมันร้อนครับ เดี๋ยวมันไหม้ครับ แต่ไม่มีพื้นที่นะครับเลยทำข้างตู้เย็นครับ ใส่ครับน้ำมันเดือดไม่เดือดไม่รู้ครับ เนื่องจากลืมใส่กระเทียมครับใส่เลยครับ คนครับ คนให้สุกครับ พอเนื้อได้ที่แล้วใส่ผักครับ คนครับ เนื่องจากยุงเยอะนะครับตากล้องเลยสั่น เจ็บคอนะเสียงไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับ ต่อมาครับใส่เครื่องปรุงครับใส่ครับ พอครับ เกลือครับ ใส่รสดีครับ คนต่อครับ คนเรื่อยๆครับรอสุกครับ แค่นี้นะครับน่าจะสุกแล้วครับ พอสุกแล้วครับ แล้วก็ดึงไฟออก ไม่ต้องกลัวช็อตครับเซียนครับ สุกแล้วเราก็ตักขึ้นตักใส่จานครับ ต่อไปเราเราก็ชิมนะครับ ร้อนนะครับเราเป่านานหน่อย อร่อยนะครับ แต่เค็มไปหน่อย